ช่าอุปกรณ์แผ่นเหล็ก ให้เอิ้นพี่แต้มเลยเด้อครับ บริการให้เช่าแผ่นเหล็กปูพื้นสำหรับเตรียมความพร้อมหน้างานกับพี่แต้ม สุขสมบูรณ์เครนครับ บริการนี้เหมาะสำหรับผู้รับเหมาก่อสร้าง วิศวกรไซต์งาน และผู้จัดการโครงการที่ต้องการสร้างเสถียรภาพให้กับพื้นผิวดินอ่อน หรือป้องกันพื้นผิวเดิมเสียหาย ขอบเขตงานของเฮารองรับการปูทางเข้าออกชั่วคราวสำหรับรถบรรทุกหนักและรถเครน การปูเพื่อสร้างลานจอดเครน หรือจุดตั้งขาเครนที่มั่นคง และการปูทับพื้นดินอ่อน หรือพื้นผิวที่ต้องการการป้องกันครับ เฮาบริการครอบคลุมทั่วภาคตะวันออก ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด และปราจีนบุรีครับ จุดเด่นของเฮาคือ เจ้าของรับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ เพื่อการประสานงานที่รวดเร็วและปลอดภัย มั่นใจได้ในคุณภาพของแผ่นเหล็ก สำหรับงานที่ต้องการความมั่นคงปลอดภัย โทรเลย 24 ชั่วโมง 081 246 9298 แอดไลน์มาที่ @sbc.cran ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บ สุขสมบูรณ์เครน.com เช่ารถเครนต้องพี่แต้ม สุขสมบูรณ์เครนเท่านั้นนะครับ